อันที่1ครับเราคิดว่าภาพรวมของการปล่อยกู้แล้วก็ผลประกอบการกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็จะมีการเติบโตต่อเนื่องในปีนี้นะครับ
นะครับอันเนี้ยมันก็เลยเป็นภาพใหญ่นะครับที่เราต้องจับตาดูว่ามันจะกดดันในเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจไทยด้วยหรือเปล่านะครับ
มองดีไม่ดีครับณยามนี้ครับคุณกิตครับธนาคารครับ
โอเคครับก็ต้องบอกว่าจริงๆธนาคารเรามองดีนะครับ ธนาคารเนี่ยเรามองให้น้ำหนักเป็น overweight นะครับ
เพราะ
ก็ เพราะว่าอันที่1ครับเราคิดว่าภาพรวมของการปล่อยกู้แล้วก็ผลประกอบการกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็จะมีการเติบโตต่อเนื่องในปีนี้นะครับเพียงแต่ว่าในกลุ่มธนาคารเนี่ยเราก็จะชอบหุ้นแบงก์ใหญ่แต่แบงก์ใหญ่ที่เราชอบในรอบนี้ที่ชอบมากที่สุดน่าจะเป็น BBL นะครับเหตุผลก็คือ KBank กับ SCB เนี่ยจะมีSME ในระดับหนึ่งนะครับทีเนี้ย2ปีเราวันนี้เราครบ2ปีของการดำเนินนโยบายช่วยเหลือลูกหนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไตรมาส2เนี่ย เราจะเริ่มกลับเป็นปกติทีเนี้ยเราก็ตอบไม่ได้จริงๆครับว่าเอ๊ะเวลากลับเป็นปกติเนี่ยลูกหนี้ SME ประเภทที่ช่วยแล้วอาจจะไม่รอดนะครับหรือว่ามีปัญหาสุดท้ายแล้วไม่รอดเนี่ย จะต้องมีการบันทึกรายการยังไงบ้างซึ่งในเคสนี้ครับ BBL เป็นลูกหนี้ ธุรกิจขนาดใหญ่นะก็อาจจะมีความเสี่ยงน้อยหน่อยแต่ว่า KBank SCB ที่มี SME อยู่เยอะเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงบางอย่างในการตั้งสำรองหรือมีการรายการบางอย่างที่เป็นลบเนี่ยปรากฏขึ้นมาในไตรมาส 2 ได้มากกว่านะดังนั้นเหตุผลเนี่ยก็เลยทำให้ถ้าจะมองแบงก์ใหญ่นะครับเรามองธนาคารดีนะแต่ว่าความเสี่ยงของ SME ที่มันไปไม่รอดเราไม่รู้จริงครับเยอะไม่เยอะดังนั้นเราก็เลยขอเลี่ยง KBank ขอเลี่ยง SCB ในระยะสั้นไว้ก่อนก็เลยถ้าจะเลือกแบงก์เราจะเลือก BBL ครับ
เป้าพื้นฐานปลายปีให้ BBL Bank กรุงเทพไว้เท่าไหร่ครับคุณกิตครับ
โอเคครับก็ในฝั่งของ BBL นะครับเราก็ให้ราคาเหมาะสมทางปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่159บาทครับ
เป้าพื้นฐานปลายปี159บาท top pick กลุ่มแบงก์ก็คือ BBL Bank กรุงเทพนะครับเป้าพื้นฐานปลายปี 159บาทนะครับ
ครับถูกต้องครับ
ครับคุณต้นครับทางหลักทรัพย์ Trinity มีมุมมองต่อหุ้นในกลุ่มแบงก์เนี่ยให้น้ำหนักยังไง Overweight Underweight หรือว่าให้น้ำหนักเท่าตลาดกันแน่ในภาวะแบบนี้ครับคุณต้น
คือสำหรับกลุ่มแบงค์นะครับเราก็มองว่าตอนนี้เราให้น้ำหนักเท่ากับตลาดนะครับมันแน่นอนนะครับว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยปีนี้ อาจจะเห็นภาพที่มันดูดีกว่าปีที่แล้วก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีปัจจัย ที่เรียกว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงรออยู่เหมือนกันนะครับปัจจัยเสี่ยงเนี่ยคงไม่ใช่ปัจจัยเดิมๆนะครับที่เราพูดกันในเรื่องของคุณภาพหนี้หรืออะไรต่างๆแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นภาพของเศรษฐกิจโดยรวมมากกว่านะครับภาพของเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยมันส่งต่อมาตั้งแต่ เศรษฐกิจโลกเลยนะครับตอนนี้ จะเห็นว่าหลายๆหลายๆประเทศนะครับเริ่มพูดกันเรื่องเงินเฟ้อที่จะจัดการได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับมีเรื่องของการใช้ตัวของอัตราดอกเบี้ยนะครับที่เตรียมที่จะ เอามาจัดการเงินเฟ้อนะครับหรือตัวของ QT เองก็ตามนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้นะครับแน่นอนว่ามันเป็นตัวที่กดดันเป็นตัวที่ชะลอเศรษฐกิจทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ผลกระทบ ที่เกิดจากการดึงเงินกลับของภาพรวมของโลกเนี่ยทั้งสหรัฐยุโรปแล้วก็ประเทศอื่นๆแน่นอนว่าการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกมันก็จะส่งผลกระทบ มาที่เมืองไทยเหมือนกันนะครับอันนี้มันก็เลยเป็นภาพใหญ่นะครับที่เราต้องจับตาดูว่ามันจะกดดันในเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจไทยด้วยหรือเปล่านะครับ
ครับคุณต้นให้น้ำหนักแค่เท่าตลาด <laughs> น้ำหนักแค่เท่าตลาดเท่านั้นสำหรับกลุ่มแบงค์นะครับถามทำไมคุณต้นบอกว่ากังวลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโดยรวม1 2เงินเฟ้อยังสูงมากไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่าและ3ก็คือเฟดเตรียมจะดึงสภาพคล่อง ในการประชุมครั้งหน้าตลาดเชื่ออย่างนั้นแล้วเนี่ยนี่คือ3ปัจจัยที่ดึงทำให้ก่อนหน้านี้ภาพของกลุ่มแบงค์ที่ถูกมองดีน่าจะฟื้นตัวไปเป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจก็ดูนะ drop ลงมาจึงให้น้ำหนักเหลือเพียงแค่ เท่าตลาดนะครับคุณต้นครับเอาละครับงั้นผมปิดท้ายด้วยแบงค์เด่นจากหลักทรัพย์ทรินิตี้ขอไม่เกิน2ครับรองแชมป์เป็นใครแชมป์เป็นใครครับคุณต้นครับ
สำหรับรองแชมป์นะครับเราก็มองไปในตัวของ BBL เป็นหลักนะครับ BBL เนี่ย ข้อดีก็คือว่า เรื่องของสำรองส่วนเกินอันเนี้ยอย่างที่ทราบกันนะครับมาตลอดว่าสำรองส่วนเกินเขาสูงนะครับ ยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อดีของเขาเหมือนกันนะครับที่มันมีความเสี่ยงที่น้อยกว่า คู่แข่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของ valuation นะครับตัวของ BBL นะครับก็ยัง discount อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย margin of safety ก็ยังมีนะครับก็ เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับในกลุ่มนะครับ
ครับ
ส่วน ตัวของ SCB นะครับเราเลือกเป็น Top Pick นะครับของกลุ่ม อย่างแรกเลยก็คือว่าในแง่ของการเติบโตของกำไรเนี่ยก็คงจะเห็นภาพที่มันดูดีขึ้นนะครับในปีนี้นะครับก็เรียกว่าภาพที่มันอาจจะโดดเด่นกว่ากลุ่มด้วยนะครับในปีนี้เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในปีที่แล้วนะครับ SCB ก็จะมีการบันทึกเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆส่วนหนึ่งเข้ามานะครับเรื่องของการตั้งบริษัทใหม่พวกนั้นมันก็เป็นตัวกดนะครับทำให้กำไรปีนี้เนี่ยพอมันไม่มีเรื่องของค่าใช้จ่ายพวกนั้นมันก็น่าจะฟื้นตัวได้ดีนะครับอันแรกก็คือเรื่องของกำไรที่น่าจะฟื้นตัว ดูดีนะครับอันที่2ก็คือว่า potential นะครับที่จะโตในอนาคตเนี่ยหลังจากที่ ปรับไปสู่ตัวของ SCBX นะครับเราก็จะเห็นชัดขึ้นจะเห็นว่า SCB เนี่ยมันจะมีหลังจากที่ปรับโครงสร้างแล้วนะครับเขาจะมีความล้ำหน้า ในเรื่องของการเติบโตที่ผมคิดว่าน่าจะเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า เวลามองเปรียบเทียบกันนะครับบริษัทลูกตัวหนึ่งที่อยู่ภายใต้แบงก์กับบริษัทลูกตัวหนึ่งที่อยู่ ไม่ได้อยู่ภายใต้แบงก์เนี่ย ความสามารถที่จะขยายตัวเนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับอันนี้ผมคิดว่าก็เราอาจจะเห็น การเติบโตใหม่ๆจาก SCB ได้นะครับ
ครับรองแชมป์ BBL Bank กรุงเทพเป้าพื้นฐานปลายปี 172 แชมป์คือ SCB ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ เป้าพื้นฐานปลายปี 157 นะครับคุณต้น 157 นะ นี่คือโปรซัมเมอร์เดือนเมษายนต่อที่ 1 ต่อที่ 2 และต่อที่ 3 นะครับ ใครแฟนอาจารย์แชมป์ใช้โปรนี้ได้ครับนะ002บวก004 แถม 006 แล้วก็ใคร อยากจะได้แบบไฮบริดครับ พื้นฐานบวกกับกลยุทธ์การลงทุนสินค้าโภคภัณฑ์ แล้วก็ VI ในยุค disruption สไตล์อาจารย์นิ้วโป้งก็แพ็กเกจนี้นะครับ สนใจช่องทางเดิมช่องทางเดียว Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับ MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ